เล่มนี้ก็กล้าให้ไอ้บอทอัน
วันนี้มาบ้านช่างใหญ่ครับมาดูด้ามมีดครับ เป็นไม้ไผ่ตันนะครับ ตันไม่ตันดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม่มีรูนะครับ ไม่มีรูครับนี่ครับไม่มีรูนะครับ อันนี้คือเจาะรูไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นกลางได้ครับเพราะว่าด้ามไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ครับตัวนี้ชอบถูกใจมากเลยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ลาย ตาครับเขาเรียกว่าตาไม้นะครับ ตาไม้สวยงามมากครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ นี่ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวานะครับ รูปทรงจับกระทัดรัดนะครับ อันนี้ใส่อีเหน็บใหญ่ได้ครับ อีเหน็บใหญ่นี่ครับเพิ่งเอามาครับ นี่อันนี้อีเหน็บใหญ่ครับ เป็นเหล็กจอบหมุนครับ เราก็ลองทาบประมาณนี้เข้าไปนะครับ เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ คือมันต้องทำการแต่งเล็กน้อยนะครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับเห็นขอบด้านในไหมเพื่อนๆ นี่ครับต้องทำการแต่งอีกนะครับ อันนี้คือเราใส่โดยรวมนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงามตะการตาครับ นี่ครับคนนี้เลยครับช่างหยอยครับ อันนี้ก็สวยครับ แต่อย่างว่าครับตอนนี้ไม้หายากมากครับ โอ้โหเนี่ยครับ นี่เป็นอีกเป็นกระสอบเลยครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาดูอันที่เสร็จดีกว่า อย่างด้ามนี้จะพันเชือกด้วยครับ แล้วก็หยอดกาวครับ ใส่กาวร้อนนี่ก็เป็นนั้น แล้วก็ใส่กาวร้อนนะครับแน่นปึ๊กนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดจะลุ่ยนะครับ จับพอดีมือมากครับ นี่ครับไฮไลท์ครับไฮไลท์ เอาไว้โชว์ครับโชว์ด้ามนะครับโชว์ด้ามโชว์ท้ายครับนี่ครับ เวลาเราจับโชว์ท้าย เราจะตัดตรงนี้ออกนะครับตัดตรงข้อนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่
บอกคอดัง
ปลอกคอด้ามนะครับ นี่ครับ สวยครับสวยจริงๆครับเดี๋ยวลองดูครับตัวนี้ อีเน็บ ใหญ่ ตัวนี้อีเน็บ กลางนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับกลาง ใหญ่นะครับ กลางเราก็จะเอาตัวนี้ครับ ลองทาบดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ ทาบดูเป็นไงบ้างครับเห็นไหมครับ แน่ สวยงามจริงๆครับ โอเคครับวันนี้พามาดู ปอก ไอ้ด้ามมีดนะครับ ด้ามมีดไม้ไผ่ตันนะครับของช่างหย่อยนะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวต้องหาเวลาทำคลิปเต็มนะครับคลิปตอนใส่ด้ามครับ โอเคครับยังไงต้อง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง มีดเดินป่ามีดการเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ